ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เราก็ไปเบรกกันมาแล้วแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาสู่รายการช่วงที่สอง
อืม
ตื่นเต้นและเร้าใจ
อืม
ทำให้ใครบางคนนะอยากที่จะตื่นเช้ามาและเจาะเลือดแต่เช้าเลย
เออ
นะใครไม่รู้แต่เราก่อนเนี่ยแหละคือคนแรกละ
เออ
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยแค่นี้ก็รู้สึกว่าดีแล้วถ้าเราจะไม่ลดน้ำหนักนะแต่เราได้ดูแลตัวเองจากการ
ใช่ อืม
เรียกว่าจากปัญหาอะไรจากต้นเหตุเลยอย่างที่พี่หมอบอกว่าบางครั้งเราลืมไปไงว่าเราเนี่ยเคยตรวจ
ใช่
check up ร่างกายไปเมื่อไหร่
อืม
เออแต่โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ดีอ่ะพี่หมอต่อเนื่องเลยดีกว่า
จริงๆ อืม
อ่ะจะว่าไงคะต้องจะว่าไง
เพราะว่าแบบพอบางคนเงี้ยเขาไม่เคยเช็คเขาไม่เคยแบบไม่เคย aware ว่าตัวเองอ่ะอาจจะมีอะไรแฝงอยู่เงี้ย
เออใช่ทีนี้ในศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมันตรวจได้ละเอียดกว่าการตรวจพื้น
เออ
ปกติใช่
ฐานเมื่อกี้ไงใช่ไหมอย่างอันเนี้ยที่พี่กำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยเมื่อกี้ฮอร์โมนระดับหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ซึ่งฮอร์โมนเนี่ยส่วนใหญ่พอตรวจแล้วเนี่ยจะค่อนข้างสัมพันธ์กับอาการชีวิตประจำวันเลย
อืม
เหนื่อยง่ายง่วงนอนอ่อนเพลียเหี่เอ่อเหี่ยวง่ายริ้วรอย
ครับ
ใช่ไหมวันนี้มันจะดูได้ชัดเจนมากแล้วมันเป็นการบอกการทำงานเนี่ยคือระดับพวกนี้คือการทำงานไม่ใช่การเจ็บป่วยนะหมายความว่าระดับของคุณยังไม่ป่วยหรอกแต่ว่ามันต่ำเนี่ยมันบอกการทำงานแย่ลงเลยนะครับนะซึ่งในโรคหลอดเลือดหัวใจนะส่วนใหญ่ก็จะไปดูคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ซึ่ง เขาเรียกว่าตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมันดูอยู่แล้วนะแต่ว่าในศาสตร์ชะลอวัยเราดูละเอียดกว่านั้นซึ่งเราเคยนำเสนอไปแล้วก็คือว่าดูถึงการอักเสบของเซลล์นะครับนะซึ่งตัวแรกที่ดูคือโฮโมซิสตีนโฮโมซิสตีนเนี่ยคือกรดอะมิโนตัวหนึ่งเป็นโปรตีนนี่แหละ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเจอเยอะเพราะว่ามันเป็นตัวสัญญาณที่บ่งบอกว่าปฏิกิริยาในร่างกายเกิดสะดุดคือมันเป็นพัดมันเป็นเขาเรียกว่ามันอยู่ตรงกลางอ่ะก่อนที่กรดอะมิโนจะเอาไปใช้เป็นตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้นะซึ่งถ้าเกิดใช้เกิดประโยชน์หมดโฮโมซิสตีนมันจะหายไป
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า process อันนี้มันสะดุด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  การใช้ตรงเนี้ยมันไม่ดี โฮโมซิสตีนก็จะค้างค้าง
อืม
เออดังนั้นถ้ามันมีเกินมันก็เป็นการบ่งบอกภาวะอะไรบางสิ่งบางอย่างในร่างกาย
อืม
แล้วเพราะว่าเมื่อมันสูงขึ้นมันทำให้หลอดเลือดอักเสบง่ายขึ้นมันเป็นต้นเหตุของอัตราการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
สมองเสื่อมกระดูกพรุน
อืม อืม
แล้วก็อีกหลายต่อหลายอย่างที่เสื่อมนะทั้งที่มันเป็นกรดอะมิโนธรรมดาธรรมดานะ
เพียบเลย
อืม
แต่ว่ามันเป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ยมันไปไหนไม่ได้มันเลยต้องค้างค้างนะซึ่งไปไหนไม่ได้ปุ๊บเนี่ยหมายความว่าร่างกายเอามันเอาไปใช้ไม่ได้นั่นเองนะซึ่งพวกนี้เนี่ยมักจะสัมพันธ์กับการขาดวิตามิน
อืม
B บี
อืม
หก บี เก้า บี สอง ด้วยที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทานอาหารเสริมเยอะก็เลยทำให้ระดับนี้มักจะปกติไม่เคยสูงเลยโชคดีภูมิใจมากขอภูมิใจนำเสนอ
ครับ
สุด
<laughs> นะ ไลโปโปรตีน เอ ก็เป็นเอ่อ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 เขาเรียกว่าโปรตีนนำพาไขมันชนิดหนึ่ง
อืม ครับ
ๆค่ะ
ซึ่งมันก็จะบ่งบอกถึงอัตราการเสี่ยงของการที่ไขมันจะไปเกาะเส้นเลือดได้มากน้อยแค่ไหนได้ดีกว่าคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์อีกนะครับนะซึ่งของพี่ก็ไม่สูง
อืม ไม่สูง
นะเอส เอส ซีอาร์พี
เรารี present อีกเช่นกัน
เอ่อจะปรับ
ต้อง
มาภูมิใจภูมิใจพยายาม
คือดีทุกอย่าง
ภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจนำเสนอนะ เอส เอส ซี อาร์ พี เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรตีนแห่งการอักเสบคือถ้าร่างกายเรามีการอักเสบเยอะจะหลั่งโปรตีนอันนี้ออกมา
ครับ
แต่มันอักเสบตรงไหนไม่รู้นะ
อืม
ของพี่ก็ไม่สูงอีก นะเพราะว่าพี่กินน้ำมันปลานะบางคนท่านผู้ชม
ปรบมือ อ๋อ คือกินน้ำมันปลาคือโอเมก้าสามเนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
ถูกต้องนะไม่มีอาหารเสริมอีกหลายตัว
อ๋อ
แต่ว่าตัวหลักๆคือน้ำมันปลา
ครับ
ธาตุเหล็กธาตุเหล็กเนี่ยอย่างที่เราเคยนำเสนอแล้วว่าถ้าทานเยอะเกินไปเนี่ยไม่ดีนะมันเกิดเป็น
อืม
antioxidant ได้ ดังนั้นถ้าขาดก็ไม่ดีเหมือนกันต้องอยู่พอดีพอดี ดังนั้นผู้ชายหลายคนที่ไม่ไม่ได้พบว่าขาดธาตุเหล็กไม่ควรไปบริโภคอาหารเสริมที่มีธาตุเหล็กนะนะครับผู้หญิงมีโอกาสขาดสูง แต่ก็ต้องระวังว่าถ้าเกิดคุณเป็นทาลัสซีเมีย หรือเป็นพาหะของทาลัสซีเมียไม่ควรทานธาตุเหล็กที่เราก็เคยนำเสนอไปทีแล้วนะ ถ้าใครหลายคนฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะ เดี๋ยววันหลังจะเอาเทปมา rerun ให้ใหม่นะ เพราะบางคนเขารู้เรื่องแล้วล่ะไอ้ที่พูดไป แต่ถ้าไม่รู้เรื่องอีกมีภาคประชาชน
อืม
การสัมมนาศาสตร์ภาคประชาชนจะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังหมดเลย
เมื่อไหร่ล่ะ
ซึ่งครั้งหน้านี่รู้สึกจะเป็น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤษภานี่แหละ มีทั้งหมด
อ๋อ
สี่ ครั้งสี่
โอเค
เรื่องต่อเนื่องกันไป เป็นเรื่องราวของข้อมูลพวกนี้เราจะได้เข้าใจ เวลาเราไปเจาะตรวจเลือดหมอตรวจมาไม่ต้องฟังนานเลยอ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ครับ อ๋อคืออะไร ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอเดี๋ยวกลับไปดูเอง
เออ แล้วจะต้องดูแลตัวเองยังไงก็รู้เรื่องด้วยใช่ไหมสรุปสุดท้ายแล้วนะ
อ๋อ ครับ
สรุปสุดท้ายแล้ว เอ่อเอ่อนี่ยังดูอะไรนะ apolipoprotein A apolipoprotein B ดู fasting insulin
อืม
ดูว่าเรามีภาวะดื้ออินซูลินไหมก็โชคดี
อืม
เป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ไม่กินของพวกของแป้งของหวานของมันจุกจิกพร่ำเพรื่อนะ หรือน้ำอัดลมอัดลมไม่กินไอ้
อืม
fasting insulin เนี่ยคือระดับ จะดูว่าเราดื้ออินซูลินไหม และไอ้ดื้ออินซูลินเนี่ยจะนำมาซึ่งอ้วนลงพุงคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เบาหวานไขมัน
อืม อืม
เยี่ยมเลยจริง
ความดัน ซึ่งพวกนี้เกิดจากไลฟ์สไตล์ ต้องเรียกว่าห่วยๆอ่ะ
แล้วทำไมหันหน้าทางเราล่ะ
เออ อ้าว
ฮะ
ก็นี่ไง
นี่เราก็หุ่นดีอยู่นะขอโทษทีความสูงร้อยแปดสิบสองน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบกว่า
ใช่ แต่ว่าเธอจะมีเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
ของมันของทอดของไม่เกรียมชอบกินมาก
เราก็ต้องหาสาร antioxidant พวกพฤกษเคมี phytonutrient
นี่ขับรถไปนะ
ทาน
ๆอืม
อีลูกชิ้นอะไรนะ เขาเรียกลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นเด้ง
ไม่ใช่
ลูกชิ้นปลาทอด
ไม่ใช่ ลูกชิ้นที่มันทอดบวมๆพองๆ
เอ็น
แล้วก็หุบอะแล้วเหนียวๆอะ
ก็นั่นแหละ ก็เขาที่
แล้วนั่นปลาค่ะลูกชิ้นปลาค่ะ
ไม่ได้ก็ใส่เนี่ย ปลาที่ก็ใส่บอแหลกมันอร่อยมากเลย
เออ อ่ะ สรุป พอได้ผลนี้กลับมาเสร็จปุ๊บก็เริ่มพิเคราะห์ว่าตัวเองมีปัญหาส่วนใหญ่ที่ดูแลมาใช้ได้นะโรคหลอดเลือดหัวใจเรื่องการอักเสบเรื่องอะไรดีหมดเลย
ครับ อืม
มีปัญหาเรื่องฮอร์โมน เหตุผลเพราะไลฟ์สไตล์มันเคร่งเครียด ซึ่งมันก็เป็นปกติแล้วมันก็เป็นตามวัยนะ แล้วฮอร์โมนที่สำคัญอยู่สองตัวคือหนึ่งไทรอยด์ต่ำ
ไทรอยด์นะ
แฝง
อืม
สอง มีเอสโตรเจนสูงเกินไป ก็เลยมาดีไซน์โปรแกรมนะดีไซน์โปรแกรมให้กับตัวเอง
อืม
อยากรู้ไหมว่าทำอะไรไปบ้างอ่ะ
ดีไซน์ยังไงครับ อ่ามา
ก็เริ่มรู้สึกเลยว่าไอ้ภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงเนี่ยนะครับ
อืม
คือตอนแรกเนี่ยคือปัญหาที่บอกเมื่อกี้คือหน้ามันเหี่ยวใช่ไหม
อืม
อ่า หน้ามันเหี่ยวแล้วก็ตัวมันเริ่มอ้วน
อืม
นะแล้วรูปหน้ามันก็เริ่มใหญ่ ก็เลยดีไซน์สองโปรแกรมหนึ่งโปรแกรม Healthy โปรแกรมสุขภาพก่อน
ครับ
นี่โปรแกรมสุขภาพเนี่ยไอ้ไอ้อ้วนที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้ละมีสองเรื่อง
อืม
เรื่องที่หนึ่งก็คือไทรอยด์ต่ำแฝง
อืม
นะครับ เรื่องที่สองก็คือมีเอสโตรเจน
อืม
นะครับ แต่มันยังมีอีกสองเรื่องคือตัวเองมีแพ้อาหารแฝงด้วย ซึ่งแพ้อาหารแฝงเนี่ยเป็นมารอบหนึ่งแล้ว เจาะทีหนึ่งแล้วดีระดับหนึ่งแล้ว
แล้วลดลงไหมฮะ
ลดลงคราวนี้เลยเจาะใหม่เพราะรู้ว่ายังมีอยู่ยังมีท้องอืดมีลมมีแก๊สมีเซฟเดิมบ้างเป็นครั้งคราว
อืม
แต่เจาะใหม่ครั้งนี้เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิม คือจำนวนตัวที่แพ้น้อยลง
ครับ
แล้วอาหารที่แพ้ก็เปลี่ยนหน้าไปแต่ตัวที่ยังแพ้อยู่ตลอดเวลาก็คือนมไข่แล้วก็ถั่ว
นั่น
เออแต่สมัยก่อนมีข้าวมีปู
คุณคุณ
ของอืม
มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะเออทีนี้แต่ว่าแต่ว่าข้อดีคือจำนวนน้อยลงนะแล้วความรุนแรงสมัยก่อนเนี่ยแพ้ทิ้งสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม อ๋อแต่ที่มันขึ้นเยอะเนาะ
titer มันสูงแต่คราวนี้เหลือไม่ถึงร้อยอ่ะแปลว่าปฏิบัติตัวดีขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นตั้งใจใหม่อีกรอบนึงนะงดอีกรอบนึงจะได้ดีเต็มที่เลยก็เลยรู้ว่าไอ้
อืม อ๋อโอเคอะ
ชีวิตต้องสู้
ที่อ้วนเนี่ยนอกจากไทรอยด์ต่ำแล้วนะมีเอสโตรเจนสูงแล้วนะมีเอ่อแพ้อาหารแฝงนะครับและอีกอันหนึ่งที่สงสัยคือน่าจะมีโลหะหนักปนปนเปื้อน
อืม
อ๋อค่ะ
ด้วยนะ
ประหลอด
ไม่ใช่ประหลอดคือเราเราเจออยู่แล้วไงเดี๋ยวหลังเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตอบตรวจอีกครั้งหนึ่งคือจะยังมีหลักอีกนะเจาะตรวจวิตามินสารอาหารในร่างกายเจาะตรวจดูสารเอ่อ
ค่ะ พวกแบบสารโลหะหนักสารอะไรแบบเนี้ย
เอ่อโลหะหนักเอออย่างเงี้ยเดี๋ยวจะดูอีกรอบหนึ่งซึ่งพี่ก็เลยคิดว่างั้นพี่ก็จะทำโปรแกรมล้างสารพิษก็เลยหนึ่งจัดการโปรแกรมล้างสารพิษซะนะแล้วก็ทำ
ครับ
Snow White โปรแกรมในการให้ antioxidant ไอ้โปรแกรมล้างสารพิษเนี่ยมีตั้งแต่อาหารก่อนมีอาหารล้างสารพิษเนี่ยสิบสี่วันนะแล้วก็เอาเอ่อเอาสาร
อืม อืม
antioxidant เนี่ยเข้าทางเส้นเลือดเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งหน
อืม
นะซึ่งล้างสารพิษด้วยแล้วทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งสดใสด้วยนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เอ่อก็ล้างสารพิษเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ให้ฮอร์โมนไทรอยด์เสริม
อื
อ่าก็ทานฮอร์โมนไทรอยด์เสริมนะแล้วเสร็จแล้วก็มีตัว
ม
Fat Burn ตัวหนึ่งซึ่งพี่ทานประจำก็คือว่ามันเป็นสารอาหารรวมเลยแล้วมันไปบำบัดความเครียดเพราะเราพบว่าความเครียดทำให้อ้วนขึ้นใช่การนอนดึกการไม่ทานข้าวเช้าแต่พี่ทานข้าวเช้าไงแต่นอนดึกใช่ไหมแล้ว
อืม เป็น herb อ๋อเหรอ
stress เยอะเกินไปเนี่ยพวกเนี้ยฮอร์โมนแห่งความเครียดที่ต่ำๆเห็นป่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาวะเครียดเรื้อรังเหล่านี้นะซึ่งเจอบ่อยนะ
เออ อ๋อต้องอย่า stress
ทำให้เจ้าตัวอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแล้วก็ลงยากดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวอาหาร
อืม
Fat Burn เนี่ยมันไปช่วยทำให้เออมันเป็นสารอาหารรวมๆหลายๆอย่างนะมันไปช่วยทำให้เอ่อบับบำบัดสมดุลของฮอร์โมนคอร์ติซอลพี่ก็ทาน
อืม
Fat Burn ทานไทรอยด์นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ก็เลยเข้าโปรแกรมสำหรับตัวอย่างนี้แล้วนะแล้วก็เพิ่มการออกกำลังกายอย่างที่บอกขี้เกียจนะก็เลยจัด activity อ่ะเอาเครื่องเอาอะไรมาตั้งไว้ตรงในห้องนอนบ้างนะคืออยู่ในห้องนอนเห็นนะดูทีวีไปก็นั่นไปเล่นไป
อืม แล้วได้ใช้ไหมฮะ อ๋อก็ออกกำลังกายไป
เออก็เป็นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งละนะครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอะใช่ไหมนะแล้วก็
อ่า ใช่
เสร็จแล้วมาถึงหน้าบ้างหน้าก็เริ่มมีทรายแล้วเออกรามใหญ่
กล้ามเนื้อใหญ่
ก็ฉีดโบท็อกกราม
กล้ามเนื้อใช่ไหม
กล้ามกล้าม
เออกล้ามเนื้อมันใหญ่กล้ามเนื้อมันกรามใหญ่เพราะกล้ามเนื้อมันใหญ่บางคนกรามใหญ่เพราะไขมันเยอะก็ต้องไปสลายนะฉีดโบท็อกกรามแล้วก็ผิวเนี่ยมันเริ่มเหี่ยวๆแล้วก็ฉีดโบท็อกหน้าผากหัวคิ้วหางตาครบหมดเลยนะแล้วก็มามาทำดูขุมขน
เออ ใช่ ครับ อืม
เพราะว่าผิวเนี่ยมันจะหมอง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 หน่อยถึงแม้เราจะดีนะก็เลยยิง
โอ้
e-matrix
โอ้โปรแกรมนี้นะขอบอกนิดนึงว่า e-matrix เป็นโปรแกรมที่สุดยอดนะครับเป็นเครื่องเลเซอร์ที่พรีเมียมที่สุดในโลกณขณะนี้เป็นเครื่องที่ตอบโจทย์ในเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าพลิกหน้าดินเลยแต่พลิกหนังหน้าครับก็คือ
เออ อืม อืม
หนังหน้าที่เขาเรียกว่าเสื่อมไปตามสภาพและกาลเวลามันเป็นการที่ย้อนวัยเซลล์ผิว
อืม
aging ผิว
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือรูขุมขนหน้าและรอยแผลเป็นหน้าเนี่ยนะ ดีขึ้นหลังจากทำไปแล้วแน่นอน
อืม อืม ซึ่งคราวที่แล้วใครได้ติดตามชมก็จะมีน้องรักแร้นะ
ครับ ครับ
ที่มาเข้าโปรแกรมนี้แล้วก็ผิวก็ดีขึ้นซึ่งบางทีเนี่ยรอยหลุมหายไปสิวเราไม่ได้เยอะหรอกนะแต่ว่าเราต้องการแบบว่าผลัดเซลล์ที่เก่าๆให้มันหลุดลอกออกแล้วมันเป็นเซลล์ใหม่ๆไง
เออ ครับ ครับ
นะซึ่งผลลัพธ์เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวช่วงหน้าจะเอามาให้ดูแต่เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าตัวเองทำอะไรมาบ้างนะก็ทำโปรแกรมเสร็จอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะแล้วก็ไอ้ไขมันที่มีส่วนเกินนิดหน่อยก็เร่งการขับถ่ายด้วยด้วยการฉีดไอ้ตัวสลายไขมันลงไปที่หน้าท้องเลย
อืม ใช่
นะก็ประมาณเรียกว่าประมาณสองอาทิตย์หนหนึ่งสองอาทิตย์หนหนึ่งเดือนหนึ่งทำแค่สองหนเองเพราะจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีเยอะหรอกนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็งดการแพ้อาหารแฝงด้วย
อืม อืม
เรียกว่าครบวงจรเลยคือเอาง่ายๆว่าเราดูว่าเรามีปัญหาอะไรพอปัญหานี้เสร็จปุ๊บก็ไปหาต้นเหตุซึ่งการหาต้นเหตุเนี่ยก็อาจจะต้องใช้การตรวจเพิ่มเติมที่มันเฉพาะเจาะจงสำหรับแต่ละคนไง
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็มาดีไซน์โปรแกรมว่าเออในสี่สัปดาห์เนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรบ้างนะก็ดีไซน์ออกมาเป็นอาหารทำยังไงใช้ฮอร์โมนอะไรออกกำลังกายยังไงแล้วก็ควรจะต้องเสริมเพิ่มโปรแกรมตรงไหนอะไรยังไงที่มันเข้ากับตัวเราแล้วก็ตรงประเด็นนะ
อืม ครับ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือชกคือไม่อยากไม่อยากเชื่อนะหนึ่งอาทิตย์ก็เห็นแล้วคือสำหรับตัวเองเลยนะ
อืม เอาถามมาต้องมาต้องมาบอก
เพราะอะไร
ใช่เพราะต้องที่ทำเป็นคนทัก
เลย
เออต้องเป็นคนทักก่อนเลยเพราะเห็นทุกวันนะหนึ่งอาทิตย์คนให้ก็ทักหนึ่งอาทิตย์เห็นละสองอาทิตย์เริ่มดีขึ้นพอสี่อาทิตย์เนี่ยอยู่ตัวแล้วคือเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันดีตั้งแต่สองอาทิตย์แล้วล่ะแต่ว่าอยากถ่ายรูปตอนหนึ่งเดือนพอดี
เออ ใช่ อืม
ก็เลยเป็นอย่างที่ที่เห็นเมื่อตอนต้น
อื
นะครับนะ
ม
ซึ่งไอ้ช่วงที่ทำเนี่ยนะช่วงที่ทำเนี่ยมันก็มีความเอ่อมันมันไม่ง่ายอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็คือเรายังต้องทำงานยังต้องใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
ดังนั้นมันก็ต้องเป็นโปรแกรมที่เราออกแบบมาเข้ากันกับชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ลำบากจนเกินไปแล้วเราก็ยังไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้โหจะทำอะไรทั้งทีนึงเอาพูดง่ายๆนะเอายกตัวอย่างนะเหมือนอย่างเช่นสมมติว่าเราอยากจะบำเพ็ญศีลภาวทานภาวนาหรือแบบ
อืม โอ้สาธุ
เอออะไรอย่างเงี้ยอ้าว
อ่า
คนหลายคนเนี่ยที่ทำเขาก็ต้องไปที่แบบไกลๆเงียบๆปลีก
อืม
เข้าป่าเนาะ
วิเวกอ่ะไม่งั้นมันมันไม่ได้นะ
ธุดงค์เลยนะ
เสียการเสียงานกันไปเลยใช่
จะให้นั่งสมาธิอยู่ในห้องออฟฟิศได้ยังไงอ่ะ
โอ้ไม่ได้นะ
สมาธิแตกซ่านพอดีถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันทำไม่ได้ไงแต่ว่าในการดูแลตัวเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราต้องทำแบบอย่างนั้นมันก็ยากเกินไปอ่ะเพราะหลายคนเนี่ยคือเอาอย่างพี่นะพี่ก็อยากไปนะเออไปเงียบๆไปบำเพ็ญแบบว่าที่เขาบำเพ็ญทำอะไรอ่ะ
เออ อ่า ครับ
จะทำได้ไหมนั่น
เอางั้นเลยนะ
เออแต่หาเวลาไม่ได้เลยอ่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอจริงเหรอพี่หมอ
จริงอ่ะอยากทำนะ
โอ้สาธุจริงๆจริงๆอนุโมทนาบุญด้วยนะพี่หมอจะไปเมื่อไหร่
มันดีนะเอาพวกนี้มันดีนะทำไปเล่นไป
<laughs> ล้อเล่น
เออไปเมื่อไหร่แล้วเธอจะหนาว
อ่า
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากไปแต่ว่ามันจัดเวลาไม่ได้เออแต่ว่าไอ้เรื่องสุขภาพเนี่ยเราเราทำได้ไงคือให้ต้องการให้รู้ว่าเฮ้ยเราทำงานประจำเราชีวิตอย่างนี้แบบนี้แบบนี้เราเอ่อมอนิเตอร์ตัวเองเรารู้ปุ๊บเราจะได้มาปรับนะเพื่อว่าไม่ใช่ว่าทำงานไปแล้วร่างกายเสื่อมเหี่ยวโทรมไม่มีอะไรคุ้มค่าเลย
อ่า ครับ ครับ อืม แก่เนาะ
เออ
งั้นขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะไหนๆก็ไหนๆละ
ค่ะ ว่า
<laughs> ตอนที่พี่ทำเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่าแบบเพราะบางคนเนี่ยเหมือนเวลาลดความอ้วนหรือว่า
โอ้
อืม
เวลาจะดูแลตัวเองอะไรมันรู้สึกว่ากว่าจะเริ่มสตาร์ทได้เนี่ยมันแบบ
อืม
มันต้องใช้แรงใจอย่างยิ่ง
โอ้ใช่เป้า
อืม
แรงบันดาลใจใช่ไหม
เป้าหมายชัดเจนไง
ใช่
คือเป้าหมายชัดเจนว่าเฮ้ยเดี๋ยวสี่สัปดาห์เราจะดูดีกว่านี้แล้วก็
อืม
คือ
เราถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปก่อนทำแล้วก็นั่งดูไปตายทุเรศมาก
ต้องยิ้ม
ไม่คือเรื่องของเรื่องตัวเองนะเขาอยากคือคือพี่
อะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยม
หมอเขาอยากไปงานของอะอะไรนะงานเลี้ยงรุ่นเอ
เอาไปงานเลี้ยงรุ่น แล้วเราก็
อ
อ๋อ
ตั้งใจเออเดี๋ยวเราไปต้องดูดีแบบ
เพราะคุ้มมากเลยนะ
เออแล้วคุ้มนะ
คุ้มมากเอาพี่
คุ้ม
เลิศ
หมอเล่าความคุ้มเพิ่มเติมให้หมอต้องฟัง
คือเข้าไปในงานคือเพื่อนก็จะไม่เคยเห็นกันตั้งแต่เรียนเรียนมมต้นอ่ะ
อืม
มหนึ่งอ่ะไม่
กี่สิบปีแล้วไม่รู้
สามสิบ สามสิบกว่าสามสิบปีอ่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่สิมันประมาณยี่สิบ
เอ้ยเดี๋ยวยี่ยี่สิบ
กว่าปี
ยี่สิบเจ็ดปียี่สิบเจ็ดปี
เอ อ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีไม่เคยเจอ
อืม
ใช่
วันเนี้ยพอกลับไปปุ๊บทุกคนจำพี่ได้หมดเลย
แน่เพราะว่าเหมือนเดิมไง
อ๋อหนูก็เดินเขาพอไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนขอโทษ
ใช่
แต่ดูดีกว่าเดิม
แต่เราอะจำมันไม่ได้
อ่ะ
หนึ่ง มันเปลี่ยนชื่อ
อืมมันเปลี่ยนหน้าเอ้ยไม่ใช่
ไอ้ได้ไม่เท่าไหร่มันดันเปลี่ยนชื่อ
เออ
มันดันเปลี่ยนนามสกุลอีกมันคนแต่งงาน
โอ้
อืม
ไงเปลี่ยนนามสกุล
ใช่
อ๋อใช่ใช่
แล้วไอ้ไอ้อะไรแล้วมันก็บอกมันชื่ออะไรมันดันจะบอกชื่อที่มันเปลี่ยนอะ
เออ
แล้วใครจะไปจำเหรอเอ้ยแล้วจะจะรู้เหรอว่าแกก็บอกชื่อตอนที่แกปักอยู่ตรงหน้าอกดิ
อู้แต่เขาแบบว่าเป็นซุปตาเลยนะเดินเข้าไปนี่แบบว่าใช่ไหมที่พี่
อืมถูก
เออไอ้ไอ้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลน่ะไม่เท่าไหร่แต่มันเปลี่ยนรูปร่างอะสิคือบางทีเห็น
เล่าอ่ะ เออ
จริงจริง
ไม่กล้าทักนะเพราะรู้สึกว่าคงไม่รู้จักมั้ง
เออ
ใครเนี่ย
หรือเป็นสามีเพื่อนหรือเป็นแฟนเพื่อนหรือเป็นภรรยาเพื่อน
ไม่เลยคือคนนั้นแหละ
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าคือคนมันก็เยอะไงบางทีเรามองเดินเดินไปใครวะเอ้ยใช่หรือไม่ใช่เอ๊ะงงงเออบางคนก็ยังดูคล้ายๆเดิมแต่มันเหี่ยวๆอ่ะโทษทีไป
อืม
เอ้ยนี่คือมันเปลี่ยนจนแบบว่ามันเล่นเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนแบบขี้โกงอ่ะ
อ่า
เปลี่ยนแบบเราจำมันไม่ได้เลยอ่ะคือหัวมันก็ล้าน
อ่า อ่า
ตัวมันก็อ้วนหน้ามันก็ไปตีนกาก็เยอะผิวก็ดำรอยหลุมแผลเป็นสิวก็มี
คือมีหมดทุกอย่างที่ว่ามา เออ
แล้วอืม
อ่าอย่างนี้ดีกว่า
จำได้เลย
เออ
ช่วงนี้เราไปเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามามาดูดีกว่าไอ้ความที่ว่าที่พี่หมอว่าเปลี่ยนและทำให้หมอเปลี่ยนอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ
เออใช่
ทำให้ดูเด็กทำให้ดูกระชากทำให้สุขภาพดีขึ้นทำให้อะไรทั้งอ่าทั้งหลายทั้งมวลที่มองแล้วรู้สึกว่า
อืม
perfect มากขึ้น
อืม
นะไปพลาดไม่มันพลาดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชมดีกว่าว่าเปลี่ยนแปลงขนาดไหนเรียกว่าเปลี่ยนคุณวันนี้ให้ดูดีในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นกับช่วง
ค่ะ
Smart Makeover ครับไปเบรกก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกัน